โลกนี้นั้นกว้างแค่ไหน ชีวิตมีทางแยกเท่าไร อ่านหนังสือเป็นกองกองแต่มันยังงงงก็รู้มาแต่ไม่เคยเข้าใจ โว้โว้ โว้ ประสบการณ์มีขายที่ไหนบ้างโว้โว้ โว้ บอกฉันทีใครมันจะไปรู้ ชีวิตมันคื อะไร อย่างนั้นก็คงต้องแลกต้องลองให้รู้ไป มันจะแสบจะร้อนจะร้ายจะแรงแค่ไหน หวังว่าคงสักครั้งสักวันคงเข้าใจ
คงความเป็นมดไว้อ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆอย่าไปนึกว่าเรากลายเป็นช้างแล้วนะครับ
ก็ยิ่งผิดหวังยิ่งไปลงมากก็ยิ่งหลงทางแต่ไม่เจอคงไม่จำไม่ทำคงไม่เป็นขอโดนเต็มๆเลยแล้วกัน โว้ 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 ประสบการณ์มีขายที่ไหนบ้าง
เป็นเทวดา รอย เท้าใด ก็ไม่เหมือนรอยเท้าพ่อ เป็น ทุกๆอย่าง เป็นหนทางแห่งความดีงาม
麗な嘘口にできるほどいろんな痛みを覚えてきたけど。
感動と言いますか、喜びっていうのはもう技術屋の特権ですね。
You くれの涙が出そうなか私の中の君を溶かしてしまえ。
ความชอบสุดท้ายเขามีความอยากแล้วก็ความตั้งใจในการที่จะทำในสิ่งนั้นที่เขาตั้งเป้าหมายให้ ความอยากที่จะทำ
ชาติศาสนาใด ขออำนาจแห่งความดีทั้งหมดทั้งมวลเหล่านั้นจงมาเป็นสักขีพยาน มวลหมู่พวกเราทั้งหลายเดินทางมาจากสรรพที่ทั่วแดนในประเทศไทย มาจากต่างครอบครัวต่างการเลี้ยงดูต่างความสามารถต่างประสบการณ์ แล้วก็มารวมตัวกันอยู่ณที่แห่งนี้ ด้วยมีความตั้งใจจริงที่อยากจะทำเรื่องดีๆให้กับคนอื่น เพื่อสังคม ด้วยความตั้งใจ ขอความตั้งใจนั้นจงเป็นพลังในการคุ้มครอง ให้สติปัญญา จงเกิดขึ้นกับทุกๆคนซึ่งเป็นเจ้าของ ขอให้ความมีปัญญาจงเป็นอาวุธที่ทำให้เขาปราดเปรื่องในการแก้ไขปัญหา ขอให้ความเมตตาจงสถิตอยู่ในใจเขาเพื่อจะเปิดหัวใจคนอื่น และขอให้ความวิริยะขันติ จงเป็นสิ่งที่อยู่กับตัวเขาตลอดเวลาให้เขาผ่านอุปสรรคทั้งหมดไปได้
壊れそうなかきっとこのまま君を溶かして。
เสียงอะไรอ่ะ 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 I'm so paranoid. I'm so paranoid.